โหมดที่ชอบที่สุดของ ChatGPT ช่วงนี้คืออะไรรู้ไหมทุกคน มันคือโหมดที่ชื่อว่า Shopping Research เป็นโหมดที่เปิดมาเพื่อต้อนรับ Black Friday ล้วนๆเลยก็คือถ้าเราพิมพ์ไปเฉยๆนะ อย่างเช่นผมบอกว่าผมอยากได้เก้าอี้ ergonomic เนาะ ตอนแรกนึกว่าโหมดนี้ใช้ในไทยไม่ได้ใช้ได้นะครับ ฟรีก็ใช้ได้นะ มันก็จะไป research research แล้วมันจะเอา Product มา preview กับเราเล่น Tinder ครับ option นี้ชอบไหม ถ้าไม่ชอบมันจะขึ้นมาให้เลือกว่าเพราะอะไรราคาหรือเปล่า เพราะดีไซน์หรือเปล่า พอเราป้อน input ไปเสร็จ มันก็จะไปหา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 เหมือนโหมด Deep Research เลย จะเป็นเรื่องแค่สินค้าโดยเฉพาะเนาะ แล้วก็จะ list ออกมาเทียบ research ละเอียดมาก เหมาะสำหรับคนที่ต้องซื้อของบ่อยๆอ่ะ แล้วก็เลือกไม่ถูกอ่ะ ใช้ เอ ไอ ไปช่วย research แต่ถ้าอยากจะ prompt ดีกว่านั้นนิดนึงก็คือ ถ้าเรา prompt ไปเลยนะครับว่าอยากได้โต๊ะปรับระดับได้อ่ะผมกำลังทำห้องอยู่เนาะ ราคานี้ถึงราคานี้นางก็จะไปหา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 มันเลย research ออกมาให้เลยยิ่งอีกสักพักหนึ่งมั่นใจ เพราะว่าข่าวในอเมริกาออกมาแล้วว่าเขาผูก Stripe ได้แล้ว แล้วเขาก็กำลังผูก PayPal อยู่ทำให้เราสามารถใช้ ChatGPT หาข้อมูล หา Product กดซื้อตัดเงิน ส่งของถึงบ้านได้เลย วิธีการช้อปปิ้งของเราก็อาจจะเปลี่ยนไป จากการที่ต้องเข้าเว็บไซต์ e-commerce เนาะตอนนี้เราอาจจะเข้าผ่าน จี พี ที คุยกับมันให้มันหาสินค้า เราได้ของมาที่บ้านเลย ประสบการณ์แชทรูปแบบใหม่กำลังจะเกิดขึ้นครับโหมดใหม่ช้อปปิ้งของ ChatGPT